โสดแต่ไม่เหงา กรีน อัษฎาพร ไม่รีบมีแฟน รับมีคน DM หา แต่ไม่รู้จีบหรือแค่คุยผ่านๆ ครองตัวโสดมาได้ปีกว่าแล้ว สำหรับนักแสดงสาว กรีน อัษฎาพร เผยว่าถึงจะโสด แต่ก็ไม่มีเหงา เพราะรอบตัวยังมีน้องชายและครอบครัว ที่สามารถทดแทนได้ทุกอย่าง ตอนนี้มีน้องชายมาอยู่ด้วย รวมไปถึงไม่ได้โฟกัสกับเรื่องความรักเลย ก็เลยไม่ได้โหยหา ไม่ได้เหงา เพราะเหมือนจะชินไปแล้ว เขาดาวสิ้นปีนี้ก็มีคนรอบตัวเยอะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากมีแฟน แต่ไม่ได้รีบร้อนมาเมื่อไหร่ก็ได้ แฮปปี้กับความโสด อยากทำอะไรก็ได้ อีกอย่างน้องชายก็ค่อนข้างจะหวง เพราะอีกฝ่ายบอกว่าถ้าจะหาแฟนก็ต้องหาให้ดีกว่าน้องชาย เพราะถ้าจะมีแฟนทั้งทีก็ต้องหาคนที่ดูแลดีกว่าน้องชายตัวเอง เพราะตัวเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อยทันคน หลังจากนี้คนที่เข้ามาก็ต้องผ่านการคัดกรองหลายขั้นหน่อย พอโตขึ้นก็อยากได้ตัวจริงที่พร้อมจะมีครอบครัวเลย จับมือกันไปสร้างอนาคตกันได้ สิ่งสำคัญคือเรื่องของทัศนคติที่เข้ากันได้ และเข้ากับครอบครัวเราได้สำหรับตอนนี้ก็มีคนเข้ามาบ้างบางช่วง และบางช่วงก็ไม่มี อาจจะเพราะตัวเองไม่ค่อยติดต่อกับใคร หรือไม่ทันคนด้วย บางทีมีคนทักมาก็ไม่รู้ว่าพิมพ์มาแบบนี้ คือต้องการเข้ามาจีบ หรือแค่มาคุยผ่านๆ บางทีก็ต้องถามผู้จัดการว่าถ้าเข้ามาแบบนี้คือยังไง จนคนรอบข้างบอกนี่แหละเขามาจีบตนถึงได้รู้ แต่ก็เข้ามาแค่แป๊บๆ ไม่ได้สานต่อ ก็เลยคิดว่าคนที่เข้ามาแค่อยากจะมาคุยด้วยเฉยๆ ไม่ได้อยากสานสัมพันธ์ต่อ และด้วยตัวเองก็เป็นคนอ่องๆ มึนๆ ตามไม่ทัน แต่ก็มองว่าเป็นเสน่ห์ของตัวเอง